สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูซี่โครงหมูย่างค่ะ ซี่โครงหมูย่างวันนี้มีพร้อมสูตร มีเคล็ดลับนะคะ แล้วก็มีสูตรหมักนะที่จะทำให้ซี่โครงหมูของเราอร่อยมากๆ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ มาดูวัตถุแรกกันค่ะ ก็คือซี่โครงหมู ซี่โครงหมูซื้อมาจากตลาดค่ะ 2 เส้น แล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วค่ะ ล้างด้วยเกลือค่ะ ตรงนี้ก็ล้างแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะนำซี่โครงหมูไปต้มให้สุกก่อน เทคนิคที่จะทำให้อร่อยอย่างแรกเลยก็คือซี่โครงหมูจะต้องต้มให้สุกก่อนค่ะ ทีนี้เราก็ตั้งน้ำ พอน้ำเริ่มเดือดเนี่ยเราจะใส่ซี่โครงลงไป ใช้เวลาต้มอยู่ที่ 10 ถึง 15 นาทีเท่านั้น เมื่อครบแล้วค่ะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ซี่โครงหมูสุกแล้วในการย่างนะคะ ก็จะง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบต่อไป วัตถุดิบนี้ค่ะจะใช้กระเทียมไทยอยู่ที่ 1 หัวค่ะ ไม่ต้องปอกเปลือก แล้วก็พริกไทยอยู่ที่ 1 ช้อนชา เราก็จะตำทั้ง2อย่างนี้ให้ละเอียดค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมเครื่องกันค่ะ ก็กระเทียมแล้วก็พริกไทยนะคะ ใส่ลงไป จากนั้นค่ะ เราจะใส่เป็นน้ำผึ้ง วันนี้ใส่น้ำผึ้งลงไปอยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ใช้น้ำผึ้งแทนน้ำตาลนะคะ และต่อไปค่ะ ก็ใส่ซอสหอยอยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวอีก 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใช้เป็นน้ำมันพืชค่ะ อีก 1 ช้อนโต๊ะ และส่วนใครที่ชอบผงปรุงหรือว่าผงชูนะคะ ก็สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ แล้วสีสวยๆนะคะ วันนี้สีส้มแดงใช้เป็นสีผสมอาหารแบบซองค่ะ ค่อยๆใส่ลงไป จากนั้นก็คนค่ะ คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน เดี๋ยวแอดมินจะใช้มือเลยค่ะ ก็คนไปค่ะ ส่วนสีผสมอาหาร ถ้าชอบมากก็ใส่ลงไปมากนะคะ วันนี้แอดมินใช้เป็นสีแดงส้มค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำซี่โครงหมูลงไปหมักค่ะ ซี่โครงหมูซื้อมา2เส้นยาวจนเกินไป เราก็ตัดครึ่งค่ะ ก็จะได้ซี่โครงหมูเป็น4ชิ้น ค่ะ เดี๋ยวเรานำซี่โครงลงไปหมักค่ะ ก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าค่ะ ให้น้ำซอสนะคะ เข้าไปที่ซี่โครงหมู และเดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้เป็นเวลาทั้งหมดครึ่งชั่วโมง หรือไม่ก็1ชั่วโมงก็ได้ เพื่อที่จะให้เข้าเนื้อเข้าเครื่องค่ะ และวันนี้ในการย่างแอดมินจะใช้เป็นหม้ออบลมร้อนค่ะ หรือใครจะสะดวกเป็นเตาถ่านก็ได้นะคะ วันนี้แอดมินไม่สะดวกเป็นเตาถ่าน ก็เลยจะใช้เป็นหม้ออบลมร้อนค่ะ บอกไว้ในตอนแรกนะคะว่า1ชั่วโมงก็ได้ครึ่งชั่วโมงก็ได้แอดมินหมักอยู่ที่ครึ่งชั่วโมงพอครบเสร็จแล้วครึ่งชั่วโมงแอดมินก็จะนำมาย่างที่หม้ออบลมร้อนค่ะส่วนไฟที่ใช้ในวันนี้ก็คือจะใช้เป็นไฟ180ถึง200ก็ได้แต่วันนี้ใช้แค่180ค่ะ ส่วนเวลาแอดมินไม่ได้จับเวลานะคะก็เปิดฝาขึ้นมาแล้วก็เช็คดูเอาค่ะว่าสุกหรือยังได้หรือเปล่าสีสวยไหม ก็จะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็อบไว้ แล้วก็เปิดฝามาตรงนี้ก็ยังไม่ได้นะคะสียังไม่ได้แอดมินต้องการให้มันไหม้มากกว่านี้ค่ะ เมื่ออีกด้านหนึ่งได้แล้วเราก็ทำการกลับด้านค่ะแล้วก็อบต่ออีกด้านหนึ่งเพื่อให้สุกค่ะ แต่จริงๆแล้วเราต้มแล้วก็คือซี่โครงเนี่ยสุกไปแล้วแต่ต้องการสีสันที่สวยงามค่ะ ก็จะมีกลิ่นย่างๆนะคะมีความหอมๆแล้วก็มีความเครื่องที่เราได้หมักไว้นะคะใช้เด่นๆเลยก็คือ น้ำผึ้งค่ะ กลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็จะปิดหม้อและอบไว้อีกด้านหนึ่งค่ะ ก็เปิดมานะคะเราเอาความชอบของเราเปิดมาแล้วก็ต้องการย่างที่หม้ออบลมร้อนนะคะหน้าตาจะประมาณนี้ค่ะแอดมินเจ้าที่ประมาณเท่านี้นะ ได้แล้วเราก็หยิบขึ้นมา จัดเสิร์ฟที่จานเลยค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะกับวิธีการทำซี่โครงหมูย่างค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะและถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปค่ะสำหรับวันนี้อร่อยแบบบ้านๆจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ